สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Fashion for You ค่ะ
Fashion for You ค่ะ
ค่ะรายการนี้นะคะก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการดีไซน์เสื้อผ้าจากเหล่าดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศเราเลยก็ว่าได้นะคะ คุณสายป่านค่ะแล้วนี้อยู่กับเราสองคนค่ะ ดิฉันอุ้มพัทลินค่ะ
และดิฉันสายป่านสโรชาค่ะ และในวันนี้นะคะทางรายการของเรานะคะ ก็ได้เอาใจกลุ่มวัยรุ่นเป็นพิเศษค่ะ เพราะเราได้เชิญดีไซเนอร์ไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะคุณอุ้ม
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางรายการของเรานะคะ ก็จะให้เหล่าดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าที่เป็นแนวเอาใจวัยรุ่นกันเลยทีเดียวค่ะคุณสายป่าน
ใช่ค่ะ และโจทย์ในวันนี้ของเราก็คือนะคะอ่าให้เหล่าดีไซเนอร์นะคะออกแบบเสื้อผ้าที่เป็นเทรนด์อยู่ในตอนนี้นะคะ โดยทางรายการของเรานะคะจะให้งบประมาณเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทค่ะ เพื่อที่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถปฏิบัติตามได้ค่ะ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในวันสุดท้ายของการแข่งขัน เราก็จะให้เหล่าดีไซเนอร์ที่ออกแบบเสื้อผ้ากันแบบว่าสวยเลิศอะไรต่อมีอะไรของเขานะคะ ก็จะให้ไปขายที่ย่านสยามสแควร์เลยค่ะคุณป่าน
ค่ะเรียกว่าน่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะคุณผู้ชมอยากอยากจะเห็นหน้าตาของเราอ่าดีไซเนอร์กันเลยสิคะถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับพวกเขาเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับเหล่าดีไซเนอร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะคะ วันนี้ทางรายการของเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้พี่ๆทั้งสองคน มาเป็นแขกรับเชิญค่ะ
ใช่ค่ะก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมคะก็หาให้พี่ๆทั้งสองคนนะคะ แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อฟองเบียร์สโรชินีนะคะ มาจากกรุงชิบะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปูพนิกาค่ะ
ค่ะตอบอ่าตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้จักชื่อของพี่ๆกันเลยนะคะ เรามาถามความรู้สึกกันดีกว่าค่ะว่ารู้สึกยังไงกันบ้างอ่ากับโจทย์ที่ได้รับในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นอะนะคะ เพราะว่าเราต้องตีบทให้แตกคือเราเนี่ยต้องเข้าไปเอ่อดีไซน์เสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์อยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะออกไปจำหน่ายย่านสยามสแควร์ก็ไปอยู่ญี่ปุ่นซะนานเลยอะนะคะ มาเมืองไทยก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะคุณสายป่านค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วคุณปูล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ กระจกที่ได้รับนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยากค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรียกว่าดีไซเนอร์ของเรานะคะ import จากต่างประเทศเลยทั้งนั้นนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะงั้นช่วงนี้นะคะ เราปล่อยให้อ่าผู้พี่ๆทั้งสองคนนะคะ ไปเตรียมตัวกันก่อนเลยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะท่านผู้ชมที่ได้ชมรายการของเรานะคะ ก็สามารถนำการดีไซน์ของเราดีไซเนอร์ชื่อดังเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะคุณป่าน
ใช่ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าการทำงานของพวกพี่ๆเขาเป็นกันอย่างไรบ้าง งั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็เป็นวันแรกของการอ่าการดำเนินงานนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทั้งสองทีมนะคะดำเนินงานไปถึงไหนกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะกำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ยคะ
เอ่อตอนนี้ก็กำลังออกแบบเสื้อผ้านะคะเพื่อที่จะให้โดนใจวัยรุ่นย่านสยามสแควร์ค่ะก็คิดหนักเลยนะคะว่าจะออกแบบเสื้อผ้าในรูปแบบใดดีค่ะคุณสายป่าน
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้วางแผนวางแผนกันไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ถูกใจวัยรุ่นเอา accessory อะไรให้ตรงใจวัยรุ่นนะคะ
ค่ะเรียกว่าค่ะขั้นตอนนี้กำลังเป็นขั้นตอนการวางแผนเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันอีกทีมเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังวุ่นวายกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อก็กันนี้กำลังออกแบบอยู่นะคะว่าจะมัดใจวัยรุ่นได้ยังไงค่ะ
ค่ะ ก็ไปหาซื้อวัสดุอะไรมาแล้วนะคะ เสื้อผ้าผ้าต่างๆมาตัดค่ะ
ค่ะแล้วมีแรงบันดาลใจหรือว่าไอเดียอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็วัยรุ่นสมัยนี้อะค่ะก็คือจะดูจากการแต่งตัวของเขาแล้วก็ความนิยมชมชอบของเขาค่ะว่าเขาจะชอบไงแล้วก็จะต้อง อ่ามัดใจเขาให้อยู่ได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะงั้นช่วงนี้นะคะ เราปล่อยให้ทั้งสองทีมดำเนินงานต่อกันดีกว่าค่ะสายป่านก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ไปไหนต่อ อืม
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับวันแรกของการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมงานของเราดีไซเนอร์นะคะแล้วก็วันต่อไปเนี่ยพวกพี่ๆเขานะคะจะออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าออกมาได้เก๋ไก๋ถูกใจวัยรุ่นขนาดไหนนะคะและนี่ก็เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะระหว่างในวันที่สามของการดีไซน์เสื้อผ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทั้งสองทีมมีการดำเนินงานไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้เรียกว่าเป็นวันที่สามแล้วนะคะ รู้สึกอย่างไรกันบ้างคะการทำงานถึงไหนกันแล้วเอ่ย
อืมก็รู้สึกเหนื่อยอะค่ะคุณสายป่านค่ะก็ต้องแบบว่าตอนนี้เราก็เริ่มเอาผ้าเนื้อผ้าค่ะมาวางรูปวางร่างเรียบร้อยแล้วค่ะก็น่าจะเสร็จทันวันขายตามที่รายการกำกำหนดเป้าหมายให้เราอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ รับรองว่าถูกใจวัยรุ่นย่านสยามสแควร์แน่นอนค่ะ
ค่ะงั้นสายป่านก็ต้องขอจับจองไว้สักหนึ่งถึงสองชุดกันด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เราไปดูกันอีกทีมกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นวันที่สามแล้ว ยังไงกันบ้างคะเสื้อผ้าถึงไหนกันแล้วเอ่ย
ค่ะตอนนี้ก็ไปได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะนี่ก็ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้เห็นกันแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เหลืออีกเยอะอยู่นะคะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะดูทั้งสองทีมเขาขยันขันแข็งกันเหลือเกินนะคะ ตอนนี้เราปล่อยให้ทั้งสองทีมวางแผนงานกันต่อเลยนะคะ
ค่ะ และนี่ก็ผ่านไป สาม วันแล้วนะคะ ของการดีไซน์เสื้อผ้าของพี่ๆดีไซเนอร์ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเหลือเวลาอีกเพียง สอง วันเท่านั้นนะคะที่พี่ๆเหล่าดีไซเนอร์เนี่ยจะออกแบบเสื้อผ้าเพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์ที่รายการของเราวางวางไว้นะคะ นั่นก็คือการออกแบบเสื้อผ้าที่โดนใจวัยรุ่น แล้วก็สามารถให้คุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามดูเนี่ยนำไปปฏิบัติงานจริงได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมในวันที่ สี่ และวันที่ ห้า ของการเอ่อของการแข่งขันเลยดีกว่านะคะว่าเหล่าดีไซเนอร์จะออกแบบเสื้อผ้ากันไปถึงไหนแล้ว ไปพบกันกับคุณสายป่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและวันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของการออกแบบเสื้อผ้ากันแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทั้งสองทีมเสื้อผ้าของพวกเขาจะออกในรูปแบบลักษณะอย่างไรตามสายป่านมาดูดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยกำลังวุ่นวายกันเลยค่ะทำอะไรกันอยู่โอ้โหค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ ก็ชุดก็ว่าออกแบบมาก็จะเสร็จแล้วนะคะก็เตรียมที่จะวางแผนลงขายอะค่ะก็น่าจะเสร็จทัน
ค่ะนั้น ค่ะงั้นขอเอาออกมาดูใกล้ๆให้กล้องได้แบบคุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกันดีกว่านะคะ
อ๋อได้ค่ะ เชิญค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะผลงานของเราดีไซเนอร์ชื่อดังที่ import จากต่างประเทศค่ะ ช่วยอธิบายผลงานของตัวเองหน่อยสิคะ
อ๋อได้ค่ะนี่ก็เป็นจะเป็นเนื้อผ้าเป็นไหมผ้าของไทยอะนะคะซึ่งเอามาเย็บโดยดิฉันกับคุณพิคุรุนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะมาเย็บจีบเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณสายป่านก็น่าจะแบบว่าเป็นวัยใสๆวัยรุ่นน่ารักน่ารักใส่กันนะคะ
ค่ะแล้วราคาแพงหรือเปล่าคะเนี่ยอยากได้จังเลยอ่ะ
อืมอย่างนี้ก็ต้องไปตกลงกันที่สยามสแควร์นะคะคุณสายป่าน
โอ้โห นี่เป็นพิธีกรไม่มีการลดหรือว่าอะไรพิเศษบ้างหรือคะ
โอ้คงไม่ได้ค่ะเพราะว่าผ้าเราเนื้อผ้าเราทุกชนิดนะคะ import มาทั้งนั้นเลยค่ะคุณสายป่าน
โอ้ยคุณผู้ชมคะแสดงว่ารายการนี้นะคะพิธีกรก็ไม่สามารถลดราคากันได้ค่ะงั้นสปันขอจับเนื้อผ้าดูสักนิดได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
อือหือคุณผู้ชมคะเนื้อผ้านุ่มค่ะเนื้อผ้าอะไรคะทำไมนุ่มอย่างนี้อะคะ
ก็เป็นไหมไหมไทยเนี่ยแหละค่ะไหมของคนไทยบ้านเราค่ะคุณสายป่าน
ค่ะเรียกว่าไม่ทิ้งวัฒนธรรมของตัวเองนะคะ เอาอ่าวัฒนธรรมของตัวเองมาประดิษฐ์เป็นเสื้อผ้าเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีมดีกว่านะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหดูหน้าตาแจ่มใสเหลือเกินแสดงว่าชุดต้องเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะนี่ค่ะคุณสายป่านลองดูไหมคะ
โอเคค่ะนั้นเชิญออกมาให้กล้องดูชัดๆกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะดูแบบสีสันชัดๆเลิศๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะตอนช่วยอธิบายผลงานหน่อยสิคะ
ก็อันนี้เราก็จะเน้นเป็นเอ่อลูกไม้แถวๆนี้นะคะแล้วนี่ค่ะผูกคอด้วยค่ะนี่เรากำลังจะเอาเอ่อ ไข่มุกค่ะจากภูเก็ตของประเทศไทยเราค่ะมาประดับตกแต่งอีกนิดนึงก็จะสมบูรณ์แล้วค่ะ
โอ้โหนะคะทีมนี้นะคะเรียกว่าไม่สวยไม่เลิศทำไม่ได้จริงๆนะคะค่ะแล้วชุดนี้อะค่ะราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ได้อะคะอย่างสาย
เอาผมว่า เหรอ
ราคา
ป่านเนี่ยซื้อได้หรือเปล่าคะ
คุณสายป่านซื้อได้แน่นอนค่ะเพราะว่าของเราคุณภาพดีแล้วราคาถูกด้วยค่ะ
โอ้โหค่ะแล้วถ้าแบบอืมจะซื้อเนี่ยมีการลดราคาให้หรือเปล่าอะคะ
โอ้คุณสายป่านมาเราอาจจะลดให้บ้างค่ะบางตัวแต่ว่าหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเราก็จะนำนำเงินส่วนหนึ่งไปเป็นการกุศลด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและเราก็ได้เห็นผลงานอ่า กันเป็น กันแล้วนะคะว่าทั้งสองทีมเขามีอ่าการสร้างสรรค์ผลงานกันอย่างไรนะคะ ถ้าอย่างนั้นค่ะช่วงนี้นะคะ เราปล่อยให้ทั้งสองทีมนะคะ เตรียมงานในส่วนที่เหลือเพื่อที่จะนำไปวางขายในวันพรุ่งนี้กันดีกว่านะคะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็บอกได้เลยว่าเป็นรอบสุดท้ายรอบตัดเชือกกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางรายการของเราก็จะให้เหล่าดีไซเนอร์นำเสื้อผ้าที่เขาออกแบบนะคะ ไปวางขายกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าพวกพี่ๆเนี่ยเขาดีไซน์เสื้อผ้ากันออกมาได้สวยเลิศเชิดขนาดไหนนะคะแล้วก็เอ่อ วัยรุ่นในสยามสแควร์นะคะ จะโดนใจกับเสื้อผ้าที่พี่ๆเหล่าดีไซเนอร์นะคะเขาได้ออกแบบกันมามากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยค่ะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ วัยรุ่นของเราเนี่ยได้นำวัฒนธรรมทั้งจากเกาหลีญี่ปุ่น แล้วก็ทุกๆประเทศนะคะ แต่ว่าเอ่อการออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าของเรา ดีเออของเราดีไซเนอร์ของเรานะคะจะจับจุดโดนใจวัยรุ่นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพบกัน แล้วช่วงนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณท่านท่านผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตาม กับรายการ Fashion for You ของเราค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าพวกพี่ๆ กับการเตรียมงานของเขาตลอด ห้า วันที่ผ่านมาจากเสื้อผ้าจากผ้าชิ้นเล็กๆ เขานำมา mix and match กันนะคะ ให้เป็นเสื้อผ้าที่ดูสวยเลิศอลังการได้มากแค่ไหน แล้วก็จะโดนใจวัยรุ่นได้มากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามในวันขายของได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดูก่อนได้
ค่ะดูก่อนแล้ว
ดูก่อนได้ค่
ค่ะ
นะคะ ถู
ะ
กๆค่ะ
ดูเท่าไหร่คะเนี่ย ร้อยห้าสิบค่ะ อุ้ยถูกจังเลยอ่ะ
ต่อได้ไหมอะคะโอ้ยลดไม่ได้ราคา
ถูกแล้วอะค่ะ
จะได้ทำบุญกันด้วยนะคะ เป็นการกุศลด้วย
ฝีมือคนไทยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไข่มุกจากภูเก็ตแน่นอน
เซียนยอนเซียนเซีย โอเค
ใช้ผ้าอะไร
โอเค
ใช้ผ้าผ้าไหมค่ะนี่ค่ะ
เท่าไหร่แล้วคะ
อ่าร้านนี้ค่ะร้านนี้ต้องของตัวนี้นะคะ
โอ้โหร้านติดกันเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและคุณผู้ชมกำลัง
ดูก่อนได้เลยนะ
ดูก่อน
อยู่
คะ
ได้ค่ะ
กับรายการ Fashion for You นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านสยามสแควร์นะคะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
ตอนนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ เราไปดูทั้งสองทีมดีกว่านะคะว่าเขามีการขายเสื้อผ้าออกกันหรือยังนะคะ
เมื่อกี้เป็นห้าสองออกไปแล้ว
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
รบกวนหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
ะ
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้เชิญด้านหน้าหน่อยค่ะคุณตรงเดียวค่ะ ค่ะนี่ตื่นเต้นไหมคะเสื้อผ้ายังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็วางจำหน่ายอืมมีได้ได้ไปส่วนหนึ่งแล้วอะค่ะคุณสายป่านค่ะ ก็ใกล้จะหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้โหเรียกว่าขายดีกันเลยทีเดียวนะคะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วมีการเรียกลูกค้าแบบบริการหลังการขายยังไงบ้างคะ
ก็ก็บอกว่าถ้าเราแบบว่าถ้าไม่ชอบใจอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสามารถเปลี่ยนของเราได้นะคะนำมาเปลี่ยนได้ค่ะถ้าใส่ไม่ได้หรืออะไรยังไงคะคุณสายป่าน
ค่ะแล้วอ่าจุดขายตรงนี้ย่านสยามสแควร์เป็นยังไงบ้างคะคนเยอะไหมคะ
คนวุ่นวายค่ะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นไทยก็อื้อหือเทรนมาแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ยสมัยนี้ไม่ได้มาเมืองไทยซะนานเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วมีให้ใส่บาทเหลือหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ยก็คงต้องไปแยกกับน้องๆแล้วล่ะค่ะคุณสายป่านค่ะ
โอ้โหค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเราไปดูกันอีกทีมดีกว่าค่ะว่าเสื้อผ้าของเขาจะขายออกหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเดินหน้าเชิญด้านหน้าหน่อยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเนี่ยค่ะขายออกไหมคะเสื้อผ้า
ขายดีค่ะ ก็ได้รับการตอบรับดีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะค่ะ นี่นะคะก็เป็นผลงานของพี่ๆทั้งสองทีมนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะนั้นช่วงนี้ค่ะเราปล่อยให้พี่ๆทั้งสองทีมขายของกันต่อดีกว่านะคะ
แค่นี้
นี่ค่ะ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายค่ะ
อันนี้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะชุดนี้นะคะ
ห้าร้อยบาทค่ะ
เอาตัวเนี้ยค่ะ
ใจเย็นๆสิคะจะรีบเอาไปไหน
ตัวนี้เหรอคะ
โอเคค่ะ
เสื้อเราสวยจริงค่ะตะโกนนะคะ
รับบัตรเครดิตไหมคะ เอาตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
อารับค่ะ
ห้าร้อยห้าร้อยค่ะค่ะ
รับค่ะสักครู่นะคะ
no no ค่ะ no no no
ลูกรูตูดค่ะ
ไม่มีจ้ะลดโลกร้อน
no
ลดโลกร้อนค่ะ
รูตูด โอเค โอเครับบัตรค่ะรับบัตรค่ะรับบัตร
รูนี้ มีรูนะคะ
ออกไปเลยค่ะ ออกไปเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ พี่ๆเราดีไซเนอร์ก็ขายเสื้อผ้าหมดแล้วคุณสายป่าน
โอ้โหคุณนุ่นนะหรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้เลยค่ะมาไม่ทัน
โอ้โหสายป่านได้มาสองชุดค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวมาแบ่งกันด้วยนะคะ
โอ้โหไม่ได้เลยค่ะตรงนี้ต้องขายเกินราคาหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆกันดีกว่านะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างนะเกี่ยวกับที่เขาโหออกแบบเสื้อผ้ามาโดนใจวัยรุ่นจริง
ใช่ค่ะเอาแบบแต่ละทีมแบ่งเป็นทีมแล้วกันนะคะ เอาทีมที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ
ๆเอาทีม
ค่ะก็รู้สึกแบบว่าดีใจอะนะคะปลื้มใจนะคะแล้วก็ที่แบบว่าคนวัยรุ่นไทยเนี่ยให้การตอบรับเสื้อผ้าของเราเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็อีก
ค่ะแล้ว ค่ะทีมที่สอง
ค่ะก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่า เออเขามาซื้อเราแล้วก็เขาก็จะได้ทำบุญกันด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะ รายการ Fashion for You ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ